สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
คงกลัวแพ้ เพื่อไทยก้าวไกล รุมยำชวน งดประชุมสภา แต่เห็นประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เลือกตั้งซ่อม โรมอัดชวน งดประชุมสภาสองสัปดาห์ แต่เห็นประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เลือกตั้งซ่อมภาคใต้คึกคัก เหน็บคงกลัวแพ้ ย้ำ ประธานสภาต้องเป็นกลาง สุทินลั่น ไม่ยอมแน่ ถ้าชวนสั่งงดประชุมสภารอบสาม นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร สั่งงดการประชุมสภาตั้งแต่ปีใหม่เป็นเวลาสองสัปดาห์ติดต่อกันว่า แม้จะมีการอ้างสถานการณ์ความกังวลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนที่พบการติดเชื้อสูงขึ้น แต่เชื่อว่าหากสภาต้องการเปิดประชุมจริงๆ ภายใต้มาตรการควบคุมโรค ก็สามารถทำได้ไม่ยาก ตนเชื่อว่าสสส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนเข็มที่สามกระตุ้นไปแล้ว รวมถึงยังสามารถกำหนดมาตรการรักษาระยะห่าง หรือมาตรการอื่นๆ เพื่อทำให้การประชุมสภาสามารถดำเนินต่อไปได้ โดยไม่ต้องสั่งงดประชุม ทั้งนี้ยังมีกฎหมายสำคัญหลายฉบับที่ค้างการพิจารณาและปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เตรียมนำเข้าหารือต่อสภาเพื่อสะท้อนไปยังรัฐบาลเต็มไปหมด แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะประธานสภาสั่งงดการประชุมถึงสองสัปดาห์ต่อกัน ท่านจะอ้างสถานการณ์โรคระบาดก็ไม่เป็นไร แต่ผมลงมาพื้นที่ภาคใต้ก็เห็นการระดมคนมารับฟังปราศัยของพรรคท่านแบบแน่นขนาด ไม่เห็นพวกท่านจะกลัวการระบาดของโรคแต่ประการใด ดังนั้นตนเลยติดใจอยู่นิดหนึ่งว่า สุดท้ายแล้วการตัดสินใจสั่งงดประชุมสภาเป็นเพราะเหตุผลใดกันแน่ หรือเพราะรู้ดีว่าขณะนี้ความนิยมของพรรคท่านในพื้นที่ภาคใต้ไม่เหมือนเดิม พรรคร่วมรัฐบาลก็จ้องจะกินพื้นที่ ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเองก็กำลังเป็นกระแสได้รับความนิยมอย่างมาก เลยกลัวแพ้คาบ้าน เลยจำเป็นต้องทุ่มเต็มกำลัง ใช้คำสั่งงดประชุมสภาเปิดทางให้สสกลับมาลงพื้นที่หาเสียง ท่านก็เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา อยากให้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง การใช้ดุลพินิจออกคำสั่งใดๆ เพื่อเปิดหรืองดประชุมสภา ควรเอาประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นที่ตั้งด้านนายสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากที่นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร มีคำสั่งให้งดการประชุมสภา สอง สัปดาห์ติด เพื่อให้ความร่วมมืองดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้น ส่วนตัวมองว่ามีผลกระทบต่องานของฝ่ายนิติบัญญัติพอสมควร เนื่องจากยังมีกฎหมายสำคัญหลายฉบับ รอการพิจารณาเช่น กฎหมายว่าด้วยการควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา กฎหมายปฏิรูปการศึกษา ที่สำคัญคือกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เราได้หารือกันว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องมีทางออก เราจะยอมจำนนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นหากประธานสภาสั่งงดประชุมสภาอีกเป็นครั้งที่สาม เราคงยอมไม่ได้ เพราะไม่เหมาะแล้วที่สำคัญยิ่งกว่าคือญัตติด่วนเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ปัญหาปากท้อง สินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้น ราคาหมูที่แพงขณะนี้จะเอาอย่างไร ความจำเป็นหลายเรื่องที่ต้องสอบถามรัฐบาล เราปล่อยไม่ได้ เพราะประชาชนกำลังรอคอยความหวังอยู่ เราตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลกำลังลอยตัวกับปัญหา เราไม่ปฏิเสธเรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน แต่ทางสภาต้องมีมาตรการเพื่อป้องกันตอนที่สายพันธุ์เดลต้าระบาด ซึ่งมีความรุนแรงมากกว่านี้ งานสภายังเดินต่อไปได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ